ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางอิมพีเรียลแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะในการแถลงข่าววันนี้นะคะ พวกเรา ก็เป็นคณะที่มาร่วมกัน จะจัดงานฌาปณกิจศพให้กับอากงนะคะก็เป็นข่าวที่ จริงๆแล้ว เราก็รู้สึกเจ็บปวดกันทุกคนนะคะกับการเสียชีวิตในเรือนจำนะถือเป็นเสมือนหนึ่งผู้ที่ถูกประหารชีวิตเป็นนักโทษการเมืองที่ถูกประหารชีวิตคนแรกสำหรับพวกเรานะคะ เพราะว่าการที่อากงต้องถูกประสบกับชะตากรรม ก็เพราะว่าเลขานะคะของนายอภิสิทธิ์นะคะไปแจ้งความกล่าวหาและอากงไม่เคยได้รับสิทธิประกันตัวด้วยความเจ็บป่วยที่ชราภาพด้วยนะคะท่านก็ได้เสียชีวิตในเรือนจำ นะคะ บัดนี้ก็ทางครอบครัวของอากงโดยป้าอุนะคะหรือคุณรถมาลินนะคะก็ได้ตัดสินใจที่จะฌาปณกิจนะคะได้กำหนดวันในวันที่ 26 สิงหาคม นะคะพวกเราคณะจัดงานก็มารวมตัวกันนะคะเพราะว่าพวกเรานั้นคือส่วนหนึ่งของครอบครัวของอากงใช่ไหมคะพี่น้อง วันนี้นะคะ อาจารย์หวานและก็หลายๆกลุ่มนะคะก็จะมาได้แจ้งข่าวกับพี่น้องด้วยแล้วก็จะมาเรียนเชิญให้พวกเรานั้นมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำนะคะทนายอานนท์นะคะทนายความจากสำนักราษฎรประสงค์ค่ะ ซึ่งจะเป็นแกนหลักในการที่จะ ประสานกับครอบครัวนะคะของป้าอุภรรยาของอากงในการตัดสินใจจัดงานต่างๆนะคะแล้วก็ทางขวานะคะคุณไม้หนึ่งกอกุลทีค่ะ จะมาเป็นผู้ประสานงานหลักเกี่ยวกับงานด้านศิลปะวัฒนธรรมที่พี่น้องจะได้ร่วมกันนะนำมาตัดให้งานอากงนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ในหัวใจประชาชนนะคะแล้วก็ทางซ้ายสุดนะคะคุณเปิ้ลนะคะอาทิตย์นะคะ นี่ก็เป็นอดีตนักโทษการเมืองนะถูกกล่าวหาว่าปล้นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะตัวแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้มแข็งแข็งแรงออกมาต่อสู้ร่วมกับพวกเรานะให้กำลังใจนะ เอาชีวิตรอดจากคุกจากตารางมาได้แต่พวกเราไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะพี่น้อง นะคะวันนี้มาชี้แจงรายละเอียดของงานนะคะก็ก่อนอื่นให้ทนายอานนท์ช่วยกล่าวสักนิดนึงเกี่ยวกับแนวทางการจัดงานของเรานะคะว่าเราจัดงานนี้นะคะจะมีรูปแบบโดยรวมออกมาเป็นอย่างไรเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมทนายอานนท์นำพานะครับจากสำนักกฎหมายราษฎรประสงค์นะครับซึ่งก็ มีส่วนนะครับที่เข้าไปร่วมทำคดีของอากงนะครับแล้วก็ สู้คดีมาจนกระทั่งศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาจำคุกอากง 20 ปี นะครับแล้วก็อากงก็เสียชีวิตอยู่ในเรือนจำเมื่อวันที่ 8 พฤษภานะครับทางญาติก็เก็บศพบำเพ็ญกุศลไว้100 วันนะครับแล้วก็จะครบกำหนดนะฮะแล้วก็ ฌาปณกิจวันที่ 26 เดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคมครับกำหนดการคร่าวๆนะครับเราจะมีการเชิญศพของอากงนะครับมาจากวัดสำโรงนะครับวัดด่านสำโรงที่สมุทรปราการนะครับมาที่วัดลาดพร้าวนะครับ มาถึงวัดลาดพร้าวประมาณบ่ายโมงนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับ บำเพ็ญกุศลตอนกลางคืนก็จะมี กิจกรรมการเสวนาวิชาการนะครับมี ดนตรีมีกวีแล้วก็มีการฉายหนังนะฮะ ก็จัดตลอดทั้งคืนครับ วันที่ 26 นะครับเราก็จะทำการฌาปณกิจ ศพอากงนะฮะสามัญชนให้ นะครับยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับไม่ ให้ น้อยหน้ากว่างานอื่นๆนะครับให้งานสามัญชนที่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วก็เป็นผู้ที่รับผลกระทบโดยตรงจากกฎหมายมาตรา 112 นะครับกฎหมายของเผด็จการนะครับ ครับคร่าวๆก็ผมขออนุญาตคร่าวๆแค่นี้นะครับส่วนรายละเอียดของงานเนี่ยอาจารย์หวานจะชี้แจงกับพี่น้องต่อไปครับ
ค่ะ ขอบคุณทนายอานนท์นะคะทนายอานนท์ก็เป็นทนายที่ไปดูแลนะคะคดีของพี่น้องเสื้อแดงมาตั้งแต่วันแรกๆเลยนะคะกว่าเราจะเจอว่าพี่น้องเรานั้นกระจัดกระจายถูกจับไปอยู่ที่เรือนจำไหนบ้างนะคะก็ได้ทนายอานนท์ไปดูแลมาหลายจังหวัดมากเลยนะคะค่ะเดี๋ยวให้คุณไม้หนึ่งพูดถึงงานมหรสพและก็งานศิลปวัฒนธรรมซึ่งเราจะมีจัดกันตลอดทั้งคืนนะคะอยู่กับอากงกันทั้งคืนนะคะจนรุ่งเช้าเลยนะคะนอนกันที่วัดเลยดีไหม มานอนกันเป็นเพื่อนหน่อยนะเชิญค่ะคุณไม้หนึ่ง
สวัสดีพี่น้องเสื้อแดง รักประชาธิปไตยและหัวใจมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไปในแนวทางใดนะครับ ผมไม้หนึ่งกกุนทีนะครับก็ไม่ได้พบเจอพี่น้องบนเวทีมานานนะครับก็ขอกลับมาทักทายและกราบลงบนหัวใจของคนรักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ในส่วนของงานศาสตร์วัฒนธรรมที่เราจะมี คือวันที่ 25 ซึ่งหลังจากที่เราเคลื่อนศพมาจากวัดด่านสำโรงแล้วเราจะ บนเมรุ ลาดพร้าวจากนั้นตั้งแต่เวลาบ่ายเป็นต้นไป จากสวดพระอภิธรรมเสร็จเราจะมีการกล่าวคำไว้อาลัยกล่าวปาฐกถาสลับกับการจัดงานวิชาการเสวนาในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวไทยนะครับ ในเวลานี้ ในส่วนของไฮไลท์ของงานวันที่ 25 จะเป็นในช่วงของเวลา 2 ทุ่ม ซึ่งจะมี คอนเซปต์ที่อาจารย์หวานได้ตั้งไว้ว่าจากปถึงป จะมีการเสวนาวิชาการจากนักวิชาการ3ปคืออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์แล้วก็ คุณประวิตรโรจนพฤกษ์นะครับก็ นะครับทั้งสามท่านนี้ก็เป็นนักวิชาการที่ยืนอยู่ข้างฝ่ายประชาชนยืนอยู่ข้างเสรีภาพและในส่วนที่อาจารย์หวานได้คิดว่างานนี้ตั้งชื่อตอนไว้ว่าจากปอถึงปอก็เพราะว่าชื่อหนึ่งของอากงอากงชื่อปอครับปาอุเรียกอากงว่าปอครับก็เลยเราก็เลยจัดงานว่าจาก3ปอถึงปออากงนะครับ และในส่วนศิลปวัฒนธรรมส่วนอื่นนอกจากการฉายภาพยนตร์แล้วเราจะประกอบด้วยการเข้าร่วมกล่าวคำไว้อาลัยของ คณะนักคิดนักเขียนปัญญาชนกลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเขียนแสงสำนึกนะครับขอให้พี่น้องแสดงปรบมือให้นักเขียนฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ นักเขียนแสงสำนึกนี้ จะเป็นกลุ่มนักเขียนที่ยืนอยู่ข้างฝ่ายประชาชนแล้วก็หลายท่านแม้ว่าจะไม่ได้มาขึ้นเวทีเสื้อแดงแต่การผลิตงานวิชาการการผลิตบทความการเขียนเรื่องสั้นการเขียนงานวรรณกรรมต่างๆล้วนแต่ยืนหยัดอยู่ข้างฝ่ายประชาชนและคนแสดงครับพี่น้อง นักเขียนกลุ่มนี้ก็จะนำโดยคุณวาดระวีและคุณวรพจน์พันพงศ์นะครับสองท่านนี้ก็ได้ต้องถือว่าทั้งต้านยัน กับแนวรบของฝ่ายอำมาตย์มาอย่างเหนียวแน่นยาวนานทั้งในเรื่องของบทความตามหน้านิตยสารต่างๆและการผลิตพ็อกเก็ตบุ๊กออกมาอย่าง ต่อเนื่องยาว แล้วก็ทั่วถึงทุกๆตลาดนะครับต้องยอมรับว่าการทำงานในเชิงศิลปวัฒนธรรมของพวกเราคนแสดงในส่วนที่เราจะต้องพูดคุยกับคนที่ไม่ใช่แสดงยังเป็นภาระหน้าที่อันสำคัญซึ่งกลุ่มนักเขียนแสงสำนึกที่นำโดยคุณวาดละวีและคุณวรพจน์ พันพงศ์ก็ได้ทำงานหน้าที่นี้มาอย่างได้ดีเยี่ยมขอให้ปรบมือให้สองท่านนี้อีกครั้งนะครับ ส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเข้าร่วมในงานศิลปวัฒนธรรมซึ่งเราจะร่วมอยู่ไว้อาลัยอากงทั้งคืนก็คือกลุ่มกวีราชครับกลุ่มกวีราชเป็นการก่อตัวของกวีส่วนหนึ่งซึ่งหลายท่านได้เคยร่วมกับเวทีเสื้อแดงมาหลายวาระนะครับแต่บทบาทหน้าที่ของกลุ่มกวีราชที่โดดเด่นก็คือในช่วงที่เข้าร่วมจัดงานรณรงค์ยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 ร่วมกับคณะนิติราษฎร์ครับขอให้พี่น้องปรบมือให้กลุ่มกวีราชนะครับ ยังจำกันได้ใช่ไหมครับในช่วงที่คณะนิติราษฎร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางวิชาการเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยก็ได้นักศิลปวัฒนธรรมอย่างกวีราชนี่แหละที่ได้ร่วมยืนหยัดสนับสนุนโดยที่ไม่แคร์ว่าเพื่อนพ้องในวงวรรณกรรมคนอื่นๆเขาจะอยู่ฝ่ายอำมาตย์หรือว่ารับใช้เผด็จการทหารอย่างไรกลุ่มกวีราชถือว่าเป็นกลุ่มนักรบศิลปวัฒนธรรมกลุ่มหนึ่งที่เราเสื้อแดงจะต้องให้การสนับสนุนและยอมรับดูแลเขาอย่างต่อไปนะครับพี่น้อง ส่วนกลุ่มที่สามนี้ชื่อที่จะเอ่ยนี้คิดว่าพี่น้องเสื้อแดงคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มของคุณวัดวรยางกูลและวงไฟเย็นครับพี่น้อง ก็คงจะไม่ต้องอธิบายมากนะครับทั้งสองส่วนก็คือทั้งตัวคุณวัดเองและวงไฟเย็นวงไฟเย็นจะร่วมอยู่กับเราทั้งคืนในคืนวันที่ 25 และพี่วัดวรยางกูลก็จะร่วมปาฐกถาให้ความคิดให้แนวทางการต่อสู้ในลักษณะบทบาทของนักรบศิลปวัฒนธรรมที่จะสื่อสารกับพี่น้องเสื้อแดงอยู่ร่วมกับเราทั้งคืนครับพี่น้องครับ และกลุ่มที่ 4 ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้าย แต่เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดและเพิ่งก่อตัวขึ้น เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงเหนียวแน่นและได้เปิดออฟฟิศที่ทำการไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มศิลปินเพลงไพร่ครับซึ่งมีออฟฟิศอยู่ทางด้านขวามือนั้นนะครับ กลุ่มนี้ก็จะนำโดยศิลปินเพลงไพร่ที่เป็นที่รับรู้ของพี่น้องเสื้อแดงหลายๆท่านนะครับ ก็ในส่วนของศิลปินคนนี้กลุ่มนี้ที่พี่น้องจะรู้จักกันดีแพร่หลายและก็จะนำทัพศิลปินเพลงไพ่มาร่วมกับเราตลอดคืนวันที่ 25 ก็คือคุณอเล็กโชคร่มพฤกษ์ครับ ชายอิสระ เป็นเสื้อแดงขวัญใจของเสื้อแดงแพะบางสนานครับ และจะสมทบด้วยนักรบศิลปวัฒนธรรมศิลปินเพลง ขาดตกหล่นใครทั้งสิ้นนะครับขอให้พี่น้องปรบมือกลุ่มศิลปินเพลงไพ่ครับจะเข้าร่วมกับงานไว้อาลัยโก นะครับในส่วนของศิลปวัฒนธรรมก็ชี้แจง
ค่ะ พี่น้องก็ขอขอบคุณทางเอเชียนะที่ ติดตาม ผอ.นะคะก็ได้ยืนยันว่าจะไปตามทำข่าวตั้งแต่ที่วัดด่านสำโรงขอเรียนเชิญพี่น้องดังนี้นะคะ ที่วัดด่านสำโรงนะคะเรามีถวาย เพลนะคะแด่พระภิกษุสงฆ์เวลาก็ช่วงเพลก็ 11 โมงนะคะพี่น้องที่อยู่แถบนั้นไปร่วมงานได้ที่วัดด่านสำโรงหลังจากนั้นเราจะเคลื่อนศพอากงนะคะจากวัดด่านสำโรงมายังวัดลาดพร้าวซึ่งจะเป็นที่ทำพิธีนะคะเนื่องจากวัดด่านสำโรงนั้นปิดซ่อมเมนนะคะเราก็ไม่ได้ใช้สถานที่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางนะคะ ต้องประสานกับทางตำรวจจราจรอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เส้นทางของการเคลื่อนร่างอากงนั้นไม่เป็นที่รบกวนขัดขวางการจราจรของพี่น้องประชาชนบนท้องถนนเกินไปนะคะก็กำลังหาเส้นทางเพราะว่ามันก็ไกลพอสมควรพี่น้องอยู่บริเวณไหนช่วยมาร่วมกันแห่ศพอากงได้ไหมคะ นะ เราก็จะจัดขบวนรถที่สวยงามวันนี้นะคะวันที่เราจะมาลาอากงนั้นจะเป็นความรู้สึกแบบรักอะไรนะคะเพราะว่าเรามาเป็นครอบครัวโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ความอายุติธรรมที่พวกเรามาเผชิญร่วมกันนั้นทำให้เรารู้สึกเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งเดียวนะคะนี่คือครอบครัวของประชาชน พี่น้องที่อยู่แถบลาดพร้าวมารอที่นี่ได้นะคะประมาณบ่าย 2เราก็จะมีพิธี เชิญศพขึ้นตั้งบำเพ็ญกุศลนะคะบนเมรุแล้วก็สวดพระอภิธรรมหลังจากนั้นก็เรียนเชิญมาอยู่ด้วยกันทั้งคืนค่ะทั้งนักวิชาการนะคะมีคนบอกว่าปอถึงปอนี่ปอไหนถึงปอไหนบ้างไม่รู้นะ แล้ววันที่26สิงหานี่มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราจะแต่งดำกันนะ แต่งดำไหมคะ แต่งดำทั้งแผ่นดินนะคะค่ะ วันอะไรไปดูเอาเองนะ <laughs> วันเกิดใคร <laughs> เอาละค่ะ พี่น้องคะเราจะอยู่ด้วยกันเป็นเวลาถึง2 วันเต็มๆขอ ความร่วมมือพี่น้องที่สามารถนำอาหาร นะคะมาร่วมได้นะคะขณะนี้ทางท่านสมชายรังสีวัฒนศักดิ์นะคะอดีตผู้สมัครสสเขต5พรรคเพื่อไทยนะคะได้ประกาศแล้วที่จะนำน้ำดื่มพีพีนคร200 แพ็คมาร่วมนะคะขอบพระคุณมาก และจะทยอยมาอีกหลายๆท่านนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านที่ได้ฟังอยู่ทางนี้ในการที่จะมาร่วมกันจัดงานศพสามัญชนผู้ยิ่งใหญ่นะที่ยิ่งใหญ่เพราะประชาชนร่วมใจ รู้ในความอายุติธรรมที่เราเผชิญร่วมกันนะคะก็ขอเรียนเชิญจะเป็นงานที่สวยสดงดงามทีมดอกไม้บอกว่าทุ่มทุนเต็มที่นะคะที่จะนำดอกไม้มาร่วมให้อากงนั้นนะคะได้รับรู้ถึงความรักที่เรามีต่อท่านนะคะแล้วก็ สำหรับอาหารนะคะก็มีทยอยทางกลุ่มนปนนะคะ แดงก้าวหน้านะคะแดงก้าวหน้า54ในเขตสมุทรปราการและฝั่งกรุงธนบุรีนะคะนปนหลายกลุ่มได้ประกาศที่จะนำขนมจีนแล้วก็แกงเขียวหวานมาร่วมนะคะโดยคุณหนึ่งทุ่งครุนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ กลุ่มที่จะมาเป็นเจ้าภาพร่วมหลักๆนั่นก็คือกลุ่มอาสาเพื่อสิทธิประชาชนหรือคุณเมแดง EU นะคะขอบคุณมากนะคะ เป็นผู้ประสานงานหลักด้านพิธีสงฆ์และพิธีกรรมต่างๆนะคะกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลทีมของอาจารย์หวานเองนะคะ <laughs> เราก็จะมาดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความสะอาดต่างๆนะคะอาจารย์เน้นมากนะคะก็ขอรับนะคะเครือข่ายนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะทนายอานนท์ เครือข่ายญาติ112และผู้ได้รับผลกระทบนะคะคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา112ครก112นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนปชนะคะที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพกับพวกเราและพี่น้องประชาชนที่เป็นแนวร่วมทุกท่าน ที่ประสงค์ที่จะนำอาหารนะคะเราก็ขอเรียนเชิญเพราะว่าอยากจะให้เรามาอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวขอให้ทุกคนถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้ไหมคะพี่น้อง นะมาร่วมแรงร่วมใจนะคะก็จะมีเปิ้ลเป็นผู้ประสานงานกลางนะคะจดเบอร์โทรศัพท์เปิ้ลนิดนึง087 917 6743นะคะ087 917 6743นะคะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเมื่อคืนนี้ทางแดงสวีเดนนะคะบอกว่าจะมา ท่านใดที่มาได้ก็จะมานะคะที่มาไม่ได้ก็บอกว่าอยากจะร่วมบริจาคให้จัดงานให้ยิ่งใหญ่ให้สมเกียรติอากงนั้นนะคะก็ขอให้สอบถามไปที่คุณเปิ้ลนะคะเพราะว่า เราอยากให้งานนี้เป็นงานที่พี่น้องมานะมากันเยอะๆให้ถล่มทลายเลยได้ไหมคะพี่น้อง นะคะแล้วมาช่วยกันทุกคนคือเจ้าภาพร่วมกันนะคะค่ะก็ งานนี้นะคะก็หวังใจนะคะว่าทุกท่านนั้นจะมานะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะ เรายังมีพี่น้องที่ต้องดูแลกันนะคะนักโทษการเมืองนั้นเราไม่อยากมาเจอกันในงานแบบนี้ นะคะงานนี้เป็นอุทาหรณ์ว่า นักโทษการเมืองที่ต้องเสียชีวิตในเรือนจำนะคะเป็นท่านแรกและเราจะต้องเร่งนำพี่น้องของเราทุกคนออกจากคุกโดยเร็วที่สุดค่ะ ปฏิญญาหน้าศาลสัปดาห์นี้นะคะวันอาทิตย์ที่19นะคะขอย้ำนะคะวันอาทิตย์ที่19เช่นเคยนะคะเราจะเริ่มบ่ายโมงตรงจะมีกลุ่มอาจารย์วิภาดาวมณีนะคะเจ้าของฉายาอะไรนะเฮ มึนโฮจำได้ไหมนะจะมาพูดคุยด้วยนะคะและประมาณบ่าย 3 โมงกรรมการสิทธิมนุษยชนค่ะ นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระมาพร้อมที่จะตอบคำถามกับพี่น้องว่านักโทษการเมืองและสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเมื่อไหร่จะเอาพี่น้องเราออกมาใช่ไหมคะ นะคะเรียนเชิญนะคะ19นี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านใดมีอะไรจะกล่าวสุดท้ายไหมคะนะคะขอขอบคุณพี่น้องนะคะแล้วเจอกันวันอาทิตย์นี้และสำหรับท่านที่มาได้นะคะวันที่25เจอกันที่วัดลาดพร้าวและ26นะคะที่วัดลาดพร้าวเช่นเดียวกันขอบพระคุณมากค่ะ